โตโน่เคลื่อนไหวครั้งแรกหลังจบงานของแตงโม เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงหนุ่มที่หลายคนชื่นชอบมากเลยทีเดียวสำหรับนักร้องนักแสดงโตโน่ภาคิน เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้ไปร่วมงานพิธีไว้อาลัยนักแสดงสาวผู้ล่วงลับ แตงโม ซึ่งเป็นอดีตคนรัก และในบางช่วงบางตอนก็ได้มีการกอดให้กำลังใจคุณเบิร์ตแฟนคนปัจจุบันของแตงโมด้วย และทำเอาหลายคนชื่นชมสองหนุ่มรัวๆเลยทีเดียว เพราะต่างก็มีมิตรภาพดีๆให้กัน ขนาดโตโน่ที่จบความสัมพันธ์กับแตงโมไปนานแล้ว ก็ยังคงมีความห่วงใยให้กัน เพราะหลังจากที่ทราบข่าวว่าแตงโมตกน้ำ โตโน่ก็ได้ไปลงเรือช่วยค้นหาด้วยเหมือนกัน ซึ่งหลังจากที่เกิดเรื่องของแตงโม โตโน่เองก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรอีกเลย จนล่าสุดเจ้าตัวก็ได้กลับไปทำหน้าที่ของตนเองต่อ และได้ฝึกซ้อมการขี่ม้าเพื่อถ่ายละครเรื่องใหม่ งานนี้ก็ได้ออกมาเผยแคปชั่นเศร้าด้วย ซึ่งเขาได้โพสต์ภาพและข้อความว่าเหนื่อยไหมเพื่อน อดทนหน่อยนะ ร้อนใช่ไหมเพื่อน อดทนหน่อยนะ เจ็บปวดมากไหมเพื่อน อดทนหน่อยนะ เรายังต้องฝึกกันต่อ แฮชแท็ก ปีศาจ ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าทำไมอ่านแล้วน้ำตาซึม คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเหนื่อยไหม บอกเลยว่ามีกำลังใจส่งให้เสมอ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดีใจที่เห็นคุณโตโน่ไปส่งคุณแตงโม รักและส่งกำลังใจให้ค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทุกครั้งที่ได้ยินคนชมโน่และปลื้มใจแทนเสมอ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเจ็บปวดมากไหมเพื่อน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพี่โน่ก็คงคิดถึงแหละ สงสารน้องด้วยที่ต้องเจอกับเรื่องร้ายๆ ขอบคุณนะที่ไปหาน้อง พี่โน่ร้องไห้หาน้อง รู้ไหม แฟนคลับก็ร้องทั้งวันทั้งคืน คิดถึงพี่โมเหลือเกิน ต่อไปนี้คงไม่มีผู้หญิงคนนี้ให้ดูชีวิตของเขาอีกแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ